Jogging track ที่ Tawa Ravadee Resort เส้นทางการออกกำลังกายที่โอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และอากาศบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยพลังธรรมชาติที่จะทำให้คุณสดใสทั้งวัน Tawa Ravadee Resort Prachinburi ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตามความเป็นมาแห่งอารยธรรมทวาราวดีอันยิ่งใหญ่ในอดีต ท่ามกลางหมู่แมกไม้นานาพันธุ์ผสมผสานความเย็นฉ่ำจากทะเลสาบ ให้ความรู้สึกสดชื่นเบิกบานร่างกายและจิตใจแก่ผู้มาเยือน แวะถ่ายรูปชมวิวกันสักหน่อย มาปั่นจักรยานรับลมเย็นๆด้วยกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ Tawa Ravadee Resort บรรยากาศแห่งความร่มรื่นที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติเต็มสองข้างทาง สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ในทุกจังหวะของลมหายใจ พบกับเสียงน้ำพุที่ไหลเบาๆ สร้างความสดชื่นตั้งแต่ทางเข้า และเมื่อถึงเวลาผ่อนคลาย แวะมานั่งพักที่ล็อบบี้เลาสั่งเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจ หรือจะดื่มด่ำกับเค้กแสนอร่อยไปพร้อมกัน ปลายทางสำหรับคนรักสุขภาพ ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม มาที่นี่ Tawa Ravadee Resort Prachinburi